ให้ชีวิตของตัวเองนะชีวิต82 ปีนี่เพิ่งเจอกันความสุขขนาดนี้นะ
สถานีต่อไปสุกี้ช้างเผือกค่ะ ว้าว อุ้ยมาดูลูกชิ้นมาดูลูกชิ้น
ให้ชิมบัวลอยก่อน
โอ้โห
เป็นไงจ๊ะ
โอเค จริง
หวานแล้ว เอามาร้อยเลยก็ได้ค่ะพี่ ร้อยไม้เลยจ้ะ
ของหวานนี่กินไม่หมดหรอกนายกินนายก็ไม่โตลูกก็ไม่โต
ลูกชิ้นไม่โต ลุงบอกลูกชิ้นไม่โต เขาชื่อร้านสุกี้ช้างเผือก
ลูกชิ้นต่ออีกแล้ว ชิ้นต่อก็ต่อเลย
ไปต่อครับเย่ ล้ำขนาด ว้าว อร่อยไหมลุง
อร่อย
ไป นี่เค็มหนึ่งนี่เค็มสองสายเค็มเหมือนกัน มันไม่เคยกินรสชาติสุกี้แบบเนี้ยผักกรอบจริง
ผักเขากรอบ
หลับตาทัน ไม่แปลกใจแล้วเขาต่อคิวกันเยอะ อร่อยเคี้ยวไหวไหมลุง เมื่อกี้ลูกชิ้น100 กว่าไม้ไม่มีผลเลยนะ ลุงกินกับหนูไหม
ไม่เอาลูกไม่เอา
ไม่เอาเหรอกินคนละคำ
ไม่เอาลูกไม่เอาอิ่มแล้วขอบใจมาก
ลุงรู้ยัง
อะไร
หนูจะเอาปลาเค็มเข้าเซเว่น
ลุงไม่เอาเหรอจ๊ะลุงไม่เอาอ่ะ
อิ่มแล้วลูกอิ่มอิ่ม
ลุงวันนี้เป็นไงบ้างจ๊ะความรู้สึกเอาตรงๆเลยนะ
ดีใจมีความสุขมากๆให้ชีวิตของตัวเองนะ ชีวิต 82 ปีนี่เพิ่งเจอกันความสุขขนาดนี้นะ
โอ้โห
เยี่ยมมากที่สุดเลยทั่วหมดแล้ว
ทั่วหมดแล้วเชียงใหม่
สบายแล้วไม่เสียชาติเกิด
เดี๋ยวถ้าเกิดนะลุงนะโอ้สุดยอด
ไม่เสียชาติเกิดแล้วขอติดตามตลอดนะมีความสุขมาก มีสุขมากๆในชีวิตของตัวเองมีความสุขมาก ขอบใจมากลูก
ลุงบ๊ายบายฝันดีนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปิดแอร์มีมาเคาะนะ
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายมีความสุขลูก
มีอะไรโทรมานะ
ครับ